แล้วมันติด พอรู้สึกแบบเฮ้ยแพ้ตัวนี้แล้ว <tsk> เปลี่ยนอาวุธลองแบบ จะไปซ้อมกับ monster ข้างทางก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยไปสู้อะไรแบบนี้ไงเพื่อนๆ
รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็น ทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะ
เกม Souls อะเกม Souls เนี่ยมันยากนะ มันท้าทายนะ มันยาก สำหรับใครหลายๆคนก็จะบอกว่ามันเป็นเกมที่ยากและท้าทาย แต่ทำไมมันถึงสนุก เพราะว่ามัน ระบบมันดีแล้วก็อิสระของการเล่นไง ด้วยอิสระของมันไง คือคนเล่นเกมแนว Souls อะ คือมันมีความอิสระที่เราสามารถที่จะเล่นแบบ เราไม่จำเป็นต้องเล่นอาวุธเหมือนคนอื่นอะเราไม่ได้เล่น Devil May Cry ที่ทุกคนจะต้องเล่นไปถึงระดับหนึ่งแล้วจะมีอาวุธ ดาบอย่างนี้ แล้วเราจะมีหอกแบบนี้ เราก็จะมีกระบองแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันหมดอะ แต่มันกลายเป็นว่าอย่างเกม Souls เนี่ยคือมันให้อิสระของคนเล่นอะ คนเล่นอยากอัพอะไรก็อัพ คนเล่นอยากจะถืออาวุธอะไรก็ถือ ถ้าคุณผ่านได้อะ คุณจะเล่นอะไร คุณจะอัพ คุณจะถือ คุณจะ ยังไงก็เรื่องของคุณ มีคนถือโล่สองมือก็มี ถือโล่สองอันอะ แล้วก็ไปสู้กับบอสก็มี นะคะ ซึ่ง ความสนุกของ Souls อะ คือมันยากนะ มันยาก แต่ด้วยระบบมันไง ระบบ ของมัน ด้วยอาวุธที่มันมีเป็นร้อยอะเพื่อนๆ คืออาวุธมันไม่ใช่แบบ ต้องขวานแล้วเวลาเราเล่นเกม RPG ทั่วไปเนี่ย เราก็จะเจออะไร คาถา ขวาน ดาบยักษ์ ขวานยักษ์ ดาบโล่ ธนู อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่พวก แนว Souls เนี่ย พวกเกม Souls มันจะมีอาวุธแปลกๆเยอะไง มันจะมีอาวุธที่แบบว่า ไม่คิดว่าจะเป็นอาวุธอะ อย่าง Bloodborne อย่างเงี้ย มันจะมีแบบกงล้ออย่างเงี้ย เป็นเหมือนล้อเกวียนอะถือแล้วเป็นล้อเกวียนอะเป็นล้อเกวียน แล้วก็ถือแล้วก็ปั่น <laughs> ปั่น ปั่น มันก็มีอาวุธที่เป็นล้อเกวียน อาวุธที่เป็นแบบว่าดาบ แบบ เป็นแบบเหมือนแท่งหินอะไรไม่รู้เสียบไป แล้วก็กลายเป็นดาบยักษ์ แล้วพอเวลาเราดึงออกมามันก็จะเป็น ดาบเล็กอะไรแบบเนี้ย คือมันมีความแบบ มันมีอาวุธที่หลากหลายรูปแบบอะ เป็นขวานเล็กต่อมาเป็นขวานยักษ์อะไรแบบเนี้ย ซึ่ง ละคนเล่นอยากจะสรรหาอะไรอยากจะเอาอะไรมาเล่นน่ะ บางอันก็เหมือนเลื่อยมันจะมีที่เหมือนเลื่อยอ่ะ คล้ายๆเลื่อยอย่างเงี้ย ก็มี ก็คนมันก็แบบเหมือนสนุกไงกับการที่ มีอาวุธหลากหลายแล้วทีนี้คนเล่นเนี่ยมันก็สนุกของมันแหละ <laughs> อยากที่จะแบบเฮ้ยเอาอันนั้นมาใส่อันนี้อันนี้มาใส่อันนั้นหรือเราจะเล่นอาวุธนี้อัพอันนั้นอันนี้ใส่ชุดนี้ คือมันเลยกลายเป็น ความสนุกของโซอ่ะ ถามจริงๆว่า <coughs> เสียงแหบเลยเนี่ย เวลาเราเล่นจริงๆอ่ะโซอ่ะเรารู้เนื้อเรื่องเกือบทั้งหมดไหม เราแทบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ รู้แค่นิดเดียวอ่ะอยู่ดีบอสโผล่มาพรทิพย์ซัลลิแวนพรทิพย์ซัลลิแวนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปฟังคนนั้นคนนี้พูดมานิดๆหน่อยๆ คือเกมโซเนี่ย เรื่องราวของมันเนี่ยคือต้องไปอ่านจาก item บ้างต้องไปพูดคุยกับคนนั้นคนนี้บ้างมันไม่ได้แบบ เหมือนเกม Devil May Cry หรือเกม Resident Evil ที่แบบว่ามี intro นำบอกมาก่อนว่าลีอองได้ไปที่เกาะนี้เพื่อจะไปช่วยลูกสาวประธานาธิบดีอะไรอย่างเงี้ยไม่มี นะคะเพราะฉะนั้นเกมโซเนี่ยมันไม่ได้บอกเนื้อหาอะไรแบบอย่างนั้นนะคือเราต้องมาประติดประต่อเองอะอยู่ดีๆบอสตัวนี้โผล่ขึ้นมาแล้วก็เราก็ต้องสู้ด้วยจบไปเรายังไม่รู้เลยว่ามันคือใคร <laughs> แล้วจบไปเรายังไม่รู้เลยว่ามันคือใครมันคือลูกเต้าเหล่าใครเป็นอะไรยังไงทำไมกลายมาเป็นอันนี้อะไรอย่างเงี้ย เราต้องอาจจะต้องกลับไปถาม NPC แล้วหรือ NPC พูดออกมาเล่าให้ฟังว่าเจ้านี่เป็นเจ้าชายโดนคำสาปอะไรแบบเนี้ย ซึ่งแบบว่าจริงๆเนื้อเรื่องมันอะบางคนอาจจะเล่นโดยไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำว่าเนื้อเรื่องมันคืออะไรอะ แต่ระบบมันไงด้วยระบบด้วย มันสนุกอะ มันยากนะเกมมันจงใจทำให้ยากใช่แต่ด้วยระบบของมันด้วยอิสระในการให้กับผู้เล่นน่ะ ของมันน่ะก็เป็นเสน่ห์ไงของเกมนี้ที่ทำให้คนเนี่ยมันติดอะ ในการเล่นเพราะว่าเอ้ยทุกครั้งที่ฉันจะเล่นเกมแนวเนี้ย มันก็จะมีความเป็นอิสระ ในหลายๆซีรีส์ของเขานะมันจะมีความเป็นอิสระแบบ เฮ้ยฉันจะเลือกอาวุธไหนดีฉันจะใช้อะไรดีใช้เป็นแบบดาบยักษ์เลยดีไหม แบบฟันแรงๆไปเลยแต่ว่ามันอาจจะหลบช้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นความถนัดของแต่ละคนเพราะฉะนั้นเวลาเราเห็น คนที่เขาเล่นเกมแนวโซอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราดูเขาสู้อะไรเงี้ยถ้าแต่ละคนน่ะเขาก็จะใช้อาวุธที่ไม่เหมือนกันอัพอาจจะแตกต่างกัน แต่งตัวไม่เหมือนกันอะไรแบบเนี้ยก็นั่นอ่ะมันคือเสน่ห์คือใจหลักของ เกมโซอ่ะที่มันแบบฟรีอ่ะ มันปล่อยฟรีอ่ะว่าคุณ จะเล่นอะไรอ่ะคุณจะเล่นสายหนึ่งสายไหนจะถือกระเทิงกระทาจะถือแบบ ตุ้มจะถืออะไรก็ แล้วแต่คุณแต่คือคุณต้องเอาชีวิตรอดจากที่นี่ให้ได้ <laughs> ก็จุดประสงค์ฉันไม่ได้อะไรนะคือคุณต้องผ่าน บอสให้ได้อะคุณจะใช้อะไรก็ได้ เรื่องของคุณอาวุธมีเป็นร้อยชนิดอะในเรื่อง คุณจะเอาขวานยักษ์ จะเอาล้อเกวียนไปสู้กับบอสก็ได้อะคุณจะถือล้อเกวียน คุณจะถือเลื่อยไปสู้กับบอสก็ได้ ถ้าคุณผ่าน ถ้าคุณชนะอะถ้าคุณทำได้อย่างเงี้ย ซึ่งมันก็เลยเหมือนกับมีอะไรประหลาดๆเยอะอะมันก็จะมีคนแบบ ท้าทายไงเพื่อนมันก็จะแบบว่าหยิบเอาอาวุธชิ้นนั้นชิ้นนี้มาใช้ในการต่อสู้ที่มันแบบว่าแปลกประหลาดหน่อยอะไรเงี้ย แล้วเวลาคนที่เขา เล่นอย่างเงี้ยใช่ป่ะเขาเข้าไปดูอย่างเงี้ยมันก็จะแบบอ๋อแต่ละคนเนี่ยก็จะมี เหมือนไม่เหมือนกันอะหาวิธีทางไม่เหมือนกันอะ หาวิธีทาง เอาชีวิตรอด ในดินแดนโซไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ความสนุกของมันอะก็คือการที่เราอะไปสู้คนนั้นตัวนั้นตัวนี้อะไรแล้วก็หรือไปเอาของไปเก็บ อะไรชิ้นนั้นชิ้นนี้ได้อาวุธได้อะไรมาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไปตีตีตีเก็บ point เพื่อจะแบบว่า up ตัวเราให้เข้ากับอาวุธนั้นให้อาวุธนั้นมันตีแรงขึ้นหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ย นะคะมันก็เลยกลายเป็นเกมเนี่ยมันก็จะปล่อยแบบเหมือนฟรีอ่ะเพื่อนๆมันจะปล่อยฟรีให้เราอย่างเงี้ย มันเลยคือความสนุกของโซ คุณอยากจะเอาอะไรไปสู้อยากจะอัพอะไรอยากจะใส่ชุดอะไร ขอให้คุณผ่านบอสได้ เรามั่นใจว่าเราทำระบบมาดีแล้ว การหลบการอะไรเราทำอย่างยอดเยี่ยมแล้วทุกอย่างเราทำมาดีหมด คุณจะมาโหวกเวกโวยวายว่าไม่ผ่านเพราะว่าโอ้โหแบบกด X แล้วมันหลบช้ามากอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ได้ คือฉันทำทุกอย่างให้คุณดีแล้วนะและฉันจงใจทำให้เกมยากเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากชนะคุณก็ไปหาทางเอาเอง ในการเอาชนะมัน อะไรแบบเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าคนน่ะมันเล่นน่ะพอได้เล่นถ้าเกิดแบบบางคนเนี้ยท้าทายไงเล่นแล้วมันติดพอรู้สึกแบบเฮ้ยแพ้ตัวนี้แล้ว <tsk> เปลี่ยนอาวุธลองแบบ ใช้ไปซ้อมกับ monster ข้างทางก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยไปสู้อะไรแบบนี้ไงเพื่อนๆมันก็จะมีแบบนี้แหละ นะคะก็ มันก็เลยเป็นแบบเอกลักษณ์ของมันน่ะเกมโซเกมแนวโซมก็เลยเป็นเอกลักษณ์ของมันอย่างนั้นแหละทุกคนก็จะรู้ว่าอ๋อมันต้องเป็นอย่างนี้ยกเว้นเนื้อเรื่องที่มันมีตัวละครหลักที่บังคับอะอย่างเซกิโร่อย่างเงี้ยใช่ไหมก็คือมันเป็นเนื้อเรื่องแบบบังคับไปเลยอะว่าพระเอก คือเป็นพระเอกแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่คือแนวโซเนี่ยมันก็จะเป็นการ มีการแต่งตัวได้แต่งหน้าแต่งตาแต่งตัว อะไรแบบนี้แล้วก็อาวุธที่ใช้อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบ ฟรีอะฟรีสไตล์อะไรอย่างเงี้ยเนาะให้กับผู้เล่นนะคะคือเกมยากนะแต่เปิดโอกาสให้กับผู้เล่นที่ อยากเอาชนะคุณจะเอาชนะด้วยวิธีไหนก็ได้ คุณจะ มือเปล่าก็ได้อะจะมือเปล่าแล้วต่อยก็ได้ถ้ามันต่อยได้นะแล้วเทพแห่งมือเปล่าเขาลองต่อยดูอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะใช้เซิงแส้ใช้อะไรไปสู้อย่างเงี้ยถ้าผ่านก็คือผ่าน เงี้ยมันก็เลยมีความท้าทายไง พอบางคนเนี้ยเขาได้ลองเล่นอย่างเงี้ยมันกลับสนุกไงมันกลายเป็นว่าแบบเฮ้ยมันยากนะมันหงุดหงิดนะแต่มัน ระบบมันสนุกอ่ะ มันกลายเป็นเอ้ยตีเพลินๆหลบไปหลบมาแล้วแต่พอถึงบอสก็หัวร้อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จงใจทำให้ยากแหละ
สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ